ใช้พืชสมุนไพรลดสารเคมีชีวีจะปลอดภัยนะเจ้า ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเจ้า ข่าวดีมาละเจ้า สำนักงานราชบัณฑิตยสภาได้ประกาศผลการคัดเลือกละอ่อนนักเรียนรอบสิบคนสุดท้ายจากการประกวดอู้เล่าเรื่องหัวข้อท่องเที่ยวบ้านฉันสร้างสรรค์ท้องถิ่นกลุ่มที่สองภาคเหนือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียงลำดับรายชื่อตามตัวอักษรดังนี้หนึ่ง เด็กหญิงคณิษฐาอินดาโรงเรียนสันทรายหลวงจังหวัดเชียงใหม่ สอง เด็กหญิงจิราพรยะธิมาโรงเรียนบ้านแม่อางจังหวัดลำปาง สาม เด็กหญิงชวันรัตน์จุมปีโรงเรียนสันปะตองสุวรรณราชวิทยาคารจังหวัดเชียงใหม่ สี่ เด็กหญิงบุษราพรชูเวศโรงเรียนบ้านปางจังหวัดน่าน ห้า เด็กชายปองคุณจี้ขาวโรงเรียนบ้านแม่เทยจังหวัดลำพูน หก เด็กหญิงพิชยาทิจีนโรงเรียนบ้านไผ่ล้อมสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์สี่สิบหกจังหวัดแพร่ เจ็ด เด็กชายภควัฒน์ปันใจดีโรงเรียนบ้านไห้จังหวัดเชียงใหม่ แปด เด็กหญิงละพัฒลดาบุญเกตโรงเรียนอนุบาลเจียงของจังหวัดเชียงราย เก้า เด็กหญิงหทัยชนกโกดสืบโรงเรียนบ้านปางอายห้วยจมปูจังหวัดเชียงรายและสิบเด็กหญิงอาภาพิษแขกเสนาโรงเรียนบ้านสีเตี้ยจังหวัดลำพูนละอ่อนนักเรียนตึงโมจะมาเล่าเรื่องเดิมต่อหน้าคณะกรรมการตัดสินของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดโมงเกิงแผวเตี้ยงณห้องทลาทองบอลลูมโรงแรมเซ็นทราริเวอร์ไซด์โฮเทลจังหวัดเชียงใหม่พ่อแม่ผู้ปกครองมาให้กำลังใจลูกหลานได้หรือถ้าฟังตามเครือข่ายสถานีวิทยุมก สี่ภูมิภาคทั่วประเทศในระบบ เอ เอ็ม Stereo ภาคกลางมก.บางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด ภาคเหนือมก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง ภาคอีสานมก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ และภาคใต้มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์หรืออันก็พอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช และโซเชียลมีเดียของสถานีกู้แพลตฟอร์มมาร่วมให้กำลังใจละอ่อนนักเรียนต่างภาคเหนือเฮากันนักๆเนอเจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชนช่วงเศรษฐกิจพอเพียงสู้โควิด สิบเก้า โดยการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตเดินทางสายกลางเปิ้งตัวเก่าเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงตั้งต้องตั้งปาก องค์ป้อทรงฝากพระราชดำรัส ฮือมา ในนามีข้าวในน้ำมีป่า มันหิมันหาเงินคำไหลมา บ่ขาด
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมกู้ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพเหมือนเช่นเคยก็วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ในระบบ เอ เอ็ม Stereo ความถี่หกร้อยสิบสองกิโลเฮิรตซ์คลื่นซ้ายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับหน้าที่ดำเนินรายการทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เจ้า อาเจ้าช่วงนี้เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่าในรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า ท่านฟังเจ้าตอนนี้เราอยู่กับคุณรัฐภูมิขันสลีนะเจ้าจากวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะเจ้าอยู่เลขที่เก้าสิบหมู่เจ็ดตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านก็เป็นลูกค้าธกสสาขาปัวจังหวัดน่านนั่นเองนะเจ้าในการน้อมนำในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตนะเจ้าซึ่งรายละเอียดเป็นจะได้เราไปอู้คุยกับเปิ้ลกันดีกว่าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกกับข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีเจ้าคุณรัฐภูมิเจ้า
ครับ สวัสดีครับ ผมรัฐภูมิขันศลีครับ
เจ้าคุณรัฐภูมิตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะเจ้าทราบว่าน้อมนำในเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มเฮาตวยอีกเจ้า
ครับ ใช่ครับ
เจ้ามีที่มาจะใดตอนนั้นเจ้า
คือเริ่มแรกเนี่ย ในตำบลนี้จะเป็นพื้นที่ที่ปลูกพืชเชิงเดียว อย่างเช่นการปลูกข้าว ปลูกข้าวโพดก็จะปลูกแต่ข้าวโพดเชิงเดียว จะปลูกมันสำปะหลังก็ปลูกมันสำปะหลังอย่างเดียวครับ ก็เลยมีแนวคิดหลังจาก ได้ นำปรัชญาของท่านรัชกาลที่เก้า มาปรับใจหลังจากทำ จะได้ถึงจะอยู่ได้เลยมีการคิดว่าจะทำเศรษฐกิจพอเพียงตามที่ปรัชญาของในหลวงครับ
เลยมาน้ำนำเนาะในเรื่องการดำเนินกิจกรรมตอนนี้วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านเฮามีกิจกรรมอะไรอย่างพ่องเจ้า
ก็แรกเริ่มก็ทุกคนก็อยากจะหลุดพ้นจากการปลูกพืชเชิงเดียวที่จาก อยู่ก็ติดหนี้ติดสินกันไปเรื่องจากราคาของสารเคมีต่างๆปุ๋ยเคมีก็แพงขึ้นก็หันมาทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงคือปลูกพืชผสมผสานครับก็อย่างเช่นการปลูกมะม่วง
ค่ะ
แล้วก็ปลูกลำไยแล้วก็ปลูกยางพาราแล้วก็ ปลูกผักเลี้ยงป่า แล้วก็จะปลูกปาล์มน้ำมันทำหลายๆอย่างครับ ครับจะได้บ่เสี่ยงต่อสถานการณ์พืชผลการเกษตรแต่ละอย่างจะตกต่ำครับก็เลยนำเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาปรับใจในชีวิตประจำวันและของกลุ่มครับ
เจ้าตอนนี้กลุ่มก็ได้ดำเนินกิจกรรมเหล่านี้มาเนาะ
ดำเนินการมาเป็นปีที่สิบหกแล้วครับเศรษฐกิจพอเพียงครับ
กลุ่ม เจ้า โอ้ เจ้าสิบหกปีแล้วเองนะเจ้าเนาะเจ้า
ครับผม
เป็นจะได้พ่องในแต่ละกิจกรรมนั้นเรา ทำในเรื่องของเกษตรผสมผสานเนี่ยเจ้าทำในเรื่องของเกษตรดีที่เหมาะสมเป็น จี เอ พี หรือว่าเป็นอินทรีย์ตัวเองกับเจ้าการเกษตรเฮาอะเจ้า
ครับการทำการเกษตรเนี่ยถ้ามุ่งแต่สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีก็ทำให้เกษตรกรนี่มีแต่ขาดทุนเพราะราคาพืชผลนี่เป็นที่กำหนดบ่ได้ก็เลยหันมาว่าทำเศรษฐกิจพอเพียงแบบพืชอาหารปลอดภัยอย่างเช่นลดการใช้ปุ๋ยใช้ยาแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยที่มาทำกันมาแล้วหลังจากนั้นเขาก็คือลดต้นทุนทุกอย่างครับก็มีการทำปุ๋ยหมักในกลุ่มปุ๋ยหมักก็จะร่วมกันทำทุกปีแล้วก็เอาไปใช้ครับพืชผลหรือผักที่ทุกคนได้ปลูกไปครับแล้วก็ได้ส่งออกหรือว่าขายในตลาดร่วมกันมาโดยตลอดครับคือทำให้กลุ่มเข้มแข็งเดินไปให้ได้เป็นตัวอย่างของในชุมชนครับ
เจ้าก็มีการรวมกลุ่มกันเอ็นะทำเกษตรปลอดภัยเอ็นะพวกโรคแมลงอีหล่ะเจ้าคุณรัฐภูมิเจ้าเฮาใช้วิธีการจะได้ในการลดการใช้สารเคมีก็เจ้า
ก็ทำให้ต้นไม้แข็งแรงนะทุกทุกอย่างนี่วิธีการทำถ้าต้นไม้แข็งแรงต้นไม้ก็จะปลอดโรคครับเนาะลดการใช้สารเคมีทำอินทรีย์ใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ที่ทำขึ้นมาและต้นไม้ก็จะแข็งแรงเมื่อต้นไม้แข็งแรงดินแข็งแรงโรคแมลงอะไรอย่างก็จะเข้ามาทำลายบ่ค่อยได้ครับอันนี้คือเป็นปัจจัยสำคัญแต่ถ้าเอายังฝืนใจเคมีและใจสารเคมีเยอะๆต้นไม้ก็อ่อนแอโรคแมลงก็จะเข้าแทรกซึมไปได้ง่ายนี่เป็นหลักความแนวคิดของกลุ่มด้วยครับ
ส่วนใหญ่โรคแมลงนี่เฮาก็ใช้พวกสารชีวพันธุ์เอียกะเจ้าก็ว่าสมุนไพรขับไล่แมลงหรือเฮาใช้วิธีการจะใดเจ้าถ้าเฮาบ่ใช้สารเคมีเฮาจะมีทางเลือกอย่างใดสำหรับเกษตรกรของเฮาอะเจ้าคุณรัฐภูมิเจ้า
ครับครับอย่างเช่นปุ๋ยก็จะหลังตัดแต่งกิ่งเดี๋ยวเอาใบไม้ตีตีเอาตัดแต่งกิ่งเอามาทำปุ๋ยหมักร่วมกันและหลังจากนั้นเรื่องโรคแมลงเนี่ยก็พยายามจะทุกกลุ่มในกลุ่มนี้จะมีการทำสารไล่แมลงร่วมกันแล้วก็มีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วผลผลิตที่มีตำหนิหรือว่าเสียก็จะเอามาทำน้ำหมักเพื่อใจปรับปรุงต้นไม้ต่อไปครับเรื่องแล้วก็จะมีการใจไตโคเดอร์มาบิเวเรียผสมผสานดีเพาะเลี้ยงเชื้อด้วยตัวเองครับเนาะขยายเชื้อเองครับในกลุ่มครับ
อืม เจ้า <laughs> แสดงว่ากลุ่มเฮานี่ก็เริ่มคุ้นเคยกับสารชีวพันธุ์หมู่นี้แล้วอีนะเจ้าเนาะ
ครับใช่ครับ
อืมเจ้าอย่างน้อยหมายถึงว่าเกษตรกรเฮาก็ปลอดภัยอีแม่นก็ผู้บริโภคก็ปลอดภัย
ใช่ครับก็ในกลุ่ม
เจ้า
ในกลุ่มจะตระหนักอยู่ตลอดครับเนาะว่าผู้ผลิตก็ต้องปลอดภัยผู้บริโภคก็ต้องปลอดภัยครับเพราะเดี๋ยวนี้ ประชาชนหรือเกษตรกรหรือว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยัง เริ่มหันมาดูแลตัวเองและคิดถึงแต่อาหารที่ปลอดภัยครับก็ทางกลุ่มก็มีแนวความคิดว่าตรงตามที่กลุ่มคิดครับเพราะบ่อยากตัวเองเอาไปเสี่ยงกับสารเคมีหรืออาหารที่บ่ปลอดภัยเนื่องจากผู้ผลิตทั้งผลิตทั้งขายแล้วก็ทั้งบริโภคเองครับก็ต้องหลีกเลี่ยงให้ได้ครับครับ
เจ้าคือมั่นใจได้เนาะกับสินค้าผลผลิตเฮาเนี่ยนะเจ้าเนาะ และในส่วนของ
ครับใช่ครับ
นอกจากตัวเก่าปลอดภัยเนาะผู้ผลิตเนาะเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคปลอดภัยสิ่งแวดล้อมก็ปลอดภัยตัวอีนะเจ้าเนาะ และ
ครับใช่ครับครับ
เจ้าพยายามใช้สารชีวพันธุ์ต่างๆเข้ามาดูแลอยู่นะเจ้าแล้วผลผลิตที่เราได้เหล่านี้นะเจ้าหันว่าไม้ผลต่างๆมื้อนี้เริ่มให้ผลผลิตแล้วเราวางแผนเรื่องการตลาดกันจะได้ในในวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านเฮาอะเจ้า
ครับก็ ทำกันมาสิบหกปีเนี่ยแรกเริ่มก็ผลิตขายให้กับ ตลาดบนโดยตลาดที่ผู้บริโภคสูงที่เป็น ซื้อแต่อาหารปลอดภัยกินอย่างเช่นในห้างส่งของในห้างเปิ้นก็จะเอาแต่อาหารปลอดภัยทางกลุ่มก็เลยมาหันผลิตว่าไม่ผลบอกว่าผักไม่ผลทุกอย่างก็ผลิตมาตรฐานปลอดภัยมาตรฐาน จี เอ พี ครับนอกก็ส่งกับทางห้างหรือว่าทางโลตัส หลังจากหันมาทางกลุ่มก็เริ่มมีผลผลิตเยอะก็ขยับขยายไปยังตลาดตี ตีบนบ่ใช่ตลาดตีเหมือนเกษตรกรที่ต้องไปขายในตลาดทั่วไปแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสารเคมีตกค้างหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ทางกลุ่มก็พยายามผลักดันกันมาว่า ผลผลิตหลังจากมีเยอะก็พยายามผลักดันให้ส่งออกเดี๋ยวนี้กลุ่มได้ส่งออกไปยังประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักเพราะว่าทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาตรฐานจะสูงกลุ่มก็ได้ส่งกับประเทศญี่ปุ่นเนื่องจากเป็น มีมาตรฐานสากลแล้วก็มาตรฐาน จี พี ดีตรวจสอบได้ตรวจสอบเรื่องสารเคมีได้ครับครับ
ก็ตลาดถึงในและต่างประเทศเลยเนาะเจ้าเนาะเจ้า
ครับครับ
แล้วก็หันว่าช่วงนี้ ตลาดออนไลน์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทนักขึ้นโดยกับเจ้าคุณรัฐภูมิคันศรีเจ้า
ก็เรื่องตลาดออนไลน์เนี่ยทางกลุ่มได้ส่งให้กับตลาดออนไลน์อย่างเช่นทางไปรษณีย์ก็จะมารับที่กลุ่มเองเพื่อไปจำหน่ายครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าทางกลุ่มจะมีตลาดไปออนไลน์ของกลุ่มอยู่แล้วก็จะมีผลผลิตหรือว่า ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มไปยังตลาดออนไลน์ก็เริ่มทำกันมาเป็นปีที่สามแล้วครับก็ถือว่าเป็นเป็นตั้งเลือกที่ดีและก็ประสบผลสำเร็จอีกขั้นหนึ่งครับ
สนองความต้องการแห่งกลุ่มหนึ่งเนาะหลังจากที่เราเจอสถานการณ์โรคระบาดกันเนาะหลายคนก็บ่ค่อยออกจากบ้านตลาดออนไลน์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทนักขึ้นเองนะเจ้าเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าเรื่องการที่ว่าถ้าเราทำอาหารปลอดภัยได้มีมาตรฐานที่ จี พี รับรองอ่ะ อันนี้คือจะได้กำหนดราคาด้วยตัวเองได้เลยโดยที่บอกบ่ใจปกล้าคนกลางเป็นผู้กำหนดอันนี้พืชปลอดภัยจะเป็นระบบที่ว่าสามารถต่อรองหรือกำหนดราคาได้เองครับ
มาตรฐาน จี เอ พี หมายถึงเกษตรที่มีความปลอดภัยเนาะได้การรับรองจากหน่วยงานราชการเปิ้นเนาะส่วนใหญ่ก็กรมวิชาการเกษตรเปิ้นเข้ามาดูแลตัวอีมันก็จะ
ครับใช่ครับ ครับ ครับก็ทางกลุ่มเกิดทำงานร่วมกับหน่วยงานต่างๆเพราะว่าหน่วยงานต่างๆก็มีการสนับสนุนกลุ่มเพราะเป็นกลุ่มที่ที่เป็นตัวอย่างให้กับจังหวัดและเป็นเป็นทำรางวัลต่างๆจังหวัดก็จะมีทำหน่วยงานกับเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดแล้วก็พัฒนาที่ดิน แล้วก็อย่างเช่นกองทุนฟื้นฟูหรือธกสหรือพลังงานนี่ก็จะเข้ามาสนับสนุนกลุ่มอยู่ต่อเนื่องครับเพราะว่ากลุ่มเป็นกลุ่มที่เป็นอย่างๆเป็น ศูนย์เรียนรู้ให้กับ ในจังหวัดน่านและก็ทั้งต่างจังหวัดที่เขามาเรียนรู้ดูครับเนื่องจากว่าอีกบ่กี่วันเนี่ยอย่างเช่นวันพรุ่งนี้ก็จะมีการมาเรียนรู้และจัดประชุมกัน ดูงานกันที่ ในกลุ่มครับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองก็ตะวาก็มี กลุ่มเกษตรกรจากอำเภอท่าวังผาก็เข้ามาดูงานตะวาก็สามสิบกว่าท่านครับในวันพุธก็จะเป็น เป็นคิวของจังหวัดที่จะเข้ามาดูงานในทุกอำเภอจะเข้ามาดูงานว่าเป็นการทำกลุ่มที่เข้มแข็งและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็จะมากันทุกอำเภอครับหลังจากวันที่วันที่ยี่สิบสองแล้วก็จะมี
เจ้า
วันที่ หนึ่งเนี่ยก็ทางกรมส่งเสริมก็จะได้นำเกษตรกร ทั่วประเทศครับเนาะจังหวัดละ สองหรือสามคนครับทุกจังหวัดจะเข้ามาดูงานแล้วก็มาเยี่ยมชมในศูนย์เรียนรู้ของกลุ่มครับวันที่หนึ่งครับ
เจ้า อะอย่างเป็นหัวใจสำคัญของการร่วมกลุ่มของเฮาอ่ะเจ้าคุณรัฐภูมิ พันศรีเจ้า
ครับหัวใจของการร่วมกลุ่มหนึ่งคือหนึ่งการกำหนดราคาสินค้าด้วยตัวเองสองสร้างให้กับสมาชิกในครอบครัวของแต่ละครอบครัวสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไม่ได้ไปเป็นแรงงานอยู่แถวเมืองหลวงโดยที่ทุกคนสามพ่อแม่พี่น้องสามารถอยู่ร่วมกันได้ในชุมชนคือทำแบบพอเพียงแล้วก็มีรายได้ที่เพียงพอโดยที่บ่มี บ่มีปัญหาสังคมแก้ปัญหาสังคมลูก ที่ต้องออกจากบ้านทิ้งคนเฒ่าคนแก่ให้อยู่กับบ้านอันนี้ก็คือช่วยได้ดีมากครับจึงตั้งกลุ่มกันขึ้นมาครับ
เจ้า เจ้า เพราะนั้นหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าก็พยายามให้เฮาเปิ้งตัวเก่าเนาะพยายามที่จะเปิ้นเฮาว่าอย่างการรวมกลุ่มกันเนาะการพึ่งตัวเก่าการช่วยเหลือสังคมตัวหลังจากช่วยเหลือตัวเก่าได้อีแม่นก็เจ้าคุณรัฐภูมิเจ้า
ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับทั้งกลุ่มก็จะมีการ ช่วยเหลือตัวเองเมื่อช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็ทั้งกลุ่มก็ยังต้องขยายอย่างเช่นมีการเรื่องดินสไลด์ในพื้นที่จังหวัดน่านหรือโรคโควิดกลุ่มก็จะได้เอาผลผลิตต่างๆเนี่ยไปบริจาคให้กับ เมื่อเกิดภัยพิบัติแล้วก็ อย่างเช่นโควิดนี่ก็จะเอาไปบริจาคที่โรงพยาบาลน่านและโรงพยาบาลสองแคว ช่วย บุคลากรของทางการแพทย์ แล้วก็ยังวัดในตัวอำเภอเมืองเนื่องจากว่า สถานการณ์โควิดที่ผ่านมาทุกคนจะออกมาได้ทั้งกลุ่มก็ได้ไปบริจาคกันแทบทุกวันครับนี่เป็นเป็นการทำเพื่อสังคมครับ
เจ้า แล้วก็ตันธกสเองนะเจ้าในเนี่ยเขาเป็นลูกค้าธกสที่ปัวจังหวัดน่านนะเจ้าคุณรัฐภูมิคันศรีนะเจ้าวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงจังหวัด อันน่านเฮาเนาะก็หันว่าตังธกสเองก็เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเฮาตัวอีแม่งก็เจ้าในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มเจ้า
ได้ครับธกสก็จะมาให้มาให้ความรู้และให้สนับสนุนเรื่องการงบประมาณหรือปัจจัย การผลิตเนื่องจากทางกลุ่มก็เริ่มแรกก็ยังปัจจัยการผลิตก็ธกสก็มาสนับสนุนเรื่องการทุนเรื่องงบประมาณที่จะต้องมาทำกลุ่มเข้มแข็งและก็สร้างผลผลิตให้ปลอดภัยครับทางธกสจะสนับสนุนงบประมาณให้กับกลุ่มอย่างเช่นการทำระบบน้ำเนาะ มันต้องมีระบบน้ำธกสก็จะให้ดอกเบี้ยต่ำช่วยเหลือกลุ่มโดยที่ตลอดครับที่ผ่านมาให้ความรู้กับกลุ่มโดยตลอดครับขอขอบคุณทางธกสอำเภอปัวเนาะที่เข้ามาครับเป็นปีเลี้ยงอยู่ตลอดครับและประธานสำนักงานเกษตรอำเภอปัวก็จะเป็นปีเลี้ยงครับ
เจ้า ตัว หลายๆหน่วยงานเนาะที่พยายามให้เกษตรกรเฮารวมกลุ่มเกิดความเข้มแข็งแล้วก็สามารถที่จะเปิ้งปาตัวเก่ากันได้เนาะตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อกลุ่มอื่นๆเนาะที่ยังบ่เข้มแข็งเตื้ออยากมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยกับวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะเจ้ากับคุณรัฐภูมิคันศรีเปิ้นจะต้องติดต่อผ่านทางช่องไหนจะได้เพิ่มเติมเจ้าคุณรัฐภูมิเจ้า
ครับ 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 ก็ก็ ประชาสัมพันธ์ว่าถ้าถ้าอยากจะมาเรียนรู้ก็มาเรียนรู้ได้ครับที่ ศูนย์เรียนรู้ของรัฐภูมิกันสลีครับก็อยู่ที่บ้านเลขที่เก้าสิบ หมู่เจ็ด จังหวัดครับก็จะถ้าจะประสานมาก่อนก็จะมีประสานมาตั้งเบอร์โทรเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้าครับ ที่จะประสานดีทำการกลุ่มได้ครับแล้วก็หลายๆจังหวัดก็เข้ามาดูงานครับก็ประสานจองเข้ามาก่อนครับ
เจ้า เอิ้นกันก่อนล่วงหน้าเนาะเพิ่นจะได้เตรียมการต้อนรับนะเจ้าแล้วก็มาเรียนรู้หลายเรื่องแม่นกับเจ้าในกลุ่มในศูนย์เรียนรู้เฮามีหยังเพิ่มเติมช่วงท้ายเจ้าว่าเพิ่นจะได้เรียนรู้อะหยังพ้องอะเจ้าคุณณัฐภูมิ
ครับ ครับ
เจ้า
ครับถ้าเข้ามานี้ก็จะได้เรียนรู้อย่างเช่นการ ทำพืชอาหารปลอดปลอดภัยได้มาตรฐาน จี พี ทำแบบใดครับแล้วแล้วก็การทำเดี๋ยวนี้กลุ่มไปถึงการที่ว่าส่งผลผลิตไปยังประเทศญี่ปุ่นทำแบบใดก็เรื่องการ ลดการใช้สารเคมีและมีการตรวจเข้มแบบใดก็ก็ทางกลุ่มก็จะมีความรู้เรื่องนี้แล้วจะมีการทำปุ๋ยหมักขนาดใหญ่ ลดการเผาในพื้นที่เนื่องจากการ มาดูแล้วจะทางกลุ่มนี่จะลดการเผาในพื้นที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็คือจะทำกล่องปุ๋ยหมักขนาดใหญ่กล่องละร้อยตันร่วมกันเลยแล้วก็จะมีการทำน้ำหมัก และการใช้ น้ำระบบมินิสปริงเกอร์ในสวนเป็นระบบน้ำมินิสปริงเกอร์ที่ ที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับเนาะอย่างเช่นโซลาร์เซลล์เนี่ยจะทำระบบมินิสปริงเกอร์เล็กๆทุกต้นครับ แล้วก็จะมีเข้ามาศึกษาเรียนรู้เรื่องการปลูกทุเรียนครับทุเรียนนี่ปลูกไป ทางกลุ่มประสบผลสำเร็จอย่างเช่นศูนย์เรียนรู้นี่ปลูกไปสองร้อยกว่าต้นเนี่ยสิบสามเดือนเนี่ยความสูงก็อยู่ประมาณสองถึงสาม สองเมตรถึงสองเมตรครึ่งครับสิบสามเดือนนึงครับ อันนี้เป็นความสำเร็จของขั้นต่อไปครับในการที่เรียนรู้หลายกลุ่มก็อยากเข้ามาเรียนรู้อย่างเช่นวันพรุ่งนี้ทางจังหวัดก็จะเข้ามาเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยครับว่าทางกลุ่มทำได้แบบใดครับ
เจ้า มีเทคนิคจะได้เนะเจ้าเนาะ เจ้าในการเจ้าใช้มินิสปริงเกอร์แล้วก็ทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพใจกันเองโดยลดการเผาเองนะเจ้าเกษตรกรเฮาปลอดภัยแน่นอนผู้บริโภคปลอดภัยและก็สิ่งแวดล้อมปลอดภัยได้มาตรฐาน
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
จี เอ พี ส่งขายถึงในและต่างประเทศและผ่านระบบออนไลน์นะเจ้าก็มาศึกษาเรียนรู้กันได้กับคุณรัฐภูมิขันศรีนะเจ้าก็เป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านเลขที่เก้าสิบหมู่เจ็ดตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านลูกค้าธกส
ครับ
สาขาปัวจังหวัดน่านนั่นเองนะเจ้าที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าเปิ้งตัวเก่าแล้วก็เปิ้งตัวเองได้กลุ่มในชุมชนเข้มแข็งได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะเจ้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเปิ้นได้โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ห้า โอกาสหน้าพิกมาพบกันแถมทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ออนไลน์ทั่วโลกยินดีจะนักนะเจ้าที่มาแบ่งปันประสบการณ์ในวันนี้ปะกันได้ในเตื้อหน้ายินดีจัดนักสวัสดีเจ้าคุณรัฐภูมิขันศรีเจ้า
ครับสวัสดีครับครับยินดีครับ
เจ้า พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนเกษตรสุขภาพวันนี้ก็เสี่ยงเหียบดีขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ฮับในที่ดำเนินรายการพร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปากกันได้คู่วันจันทร์และวันการหกโมงเกิงแผ่วเจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกวันนี้เวลาเสี่ยงยินดีชนะที่ติดตามสวัสดีเจ้า